วันนี้เราอยู่กันกับ Escalator บันไดเลื่อนอาถรรพ์เป็นเกมสยองขวัญที่ผมจะได้ลิ้มรสประสบการณ์ของการติดอยู่บนบันไดเลื่อนชั่วนิรันดร์ ไม่ว่าผมจะขึ้นหรือว่าลง สิ่งเดียวที่ผมเจอก็มีแต่บันไดเลื่อน ทางเดียวที่ผมจะรอดออกไปจากที่นี่ได้ก็คือ ผมต้องมองหาสิ่งผิดปกติ ถ้าหากว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรีบหนีลงมา แต่ว่าถ้าหากไม่มีอะไรให้รีบไปต่อ อ่ามาถึงตรงนี้คอนเซปต์เกมมันเริ่มคุ้นๆ ใช่ครับ นี่ไม่ใช่เกมกีฬา แต่ว่าเป็นเกมกอล์ฟทางออกหมายเลขแปด ก็ทุกคนสามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ และมาดูกันว่า ผมจะรอดไปจากบันไดเลื่อนอาถรรพ์นี่ได้ไหม เขาบอกว่าไม่มีอะไรแปลกในตอนนี้ ดูรอบๆได้ตามต้องการ เอาล่ะ เริ่มมาเราต้องจำก่อนนะครับว่าสภาพปกติมันเป็นยังไง มีป้ายบอกว่าอย่ารีบร้อน แล้วก็มีโถงบันไดพิศวง แล้วก็โปสเตอร์หนัง อืม ต่อด้วยฟิตเนสกับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนู้นไกลๆ ที่บันไดดูไม่มีอะไรแปลกนะผมว่า และ มีไฟอยู่สามดวง พร้อมกับป้ายหกนาทีสักอย่างหนึ่ง มีเท่านี้นะครับ และตอนบนบันไดเลื่อนเราเดินไม่ได้ด้วยนะ เหมือนกับว่าเราต้องยืนอยู่นิ่งๆ โอเค อันนี้เป็นทางออก ซึ่ง เราเดินออกไปไม่ได้นะครับ ลง อ้าว ลงไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เอ๊ะ อ๋อต้องลงทางปกติเหรอ เอ๊ะ โดดได้ไหมครับ ไม่ได้ด้วยนะ วึบ เอาล่ะ มาเริ่มเกมกันเลย ในตอนที่คุณอยู่บนบันไดเลื่อน จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ถ้าหากคุณสัมผัสได้ว่ามีอะไรแปลกๆ ให้รีบลงบันไดมาโดยด่วน และกดปุ่มเปิดสัญญาณฉุกเฉิน แต่ในบางครั้งที่คุณไม่เจออะไร ให้เดินผ่านประตูไป ถ้าหากคุณตอบถูกครบทั้งเจ็ดรอบ คุณจะหลุดออกจากมิตินี้ได้ และเด็กที่อยู่ทางขวาของคุณจะเป็นคนบอกว่าคุณตอบถูกไปกี่ครั้งแล้ว ฮุ โอ้น้องเขามาจากไหนครับนี่ <laughs> โอ้ยเขาชูหนึ่งนิ้วนี่ไง เอาล่ะ แล้วผมต้องทำไงต้องขึ้นบันไดเลื่อนต่อเลยไหม ฮู้ ผมเจอแตงโม what <laughs> เฮ้แตงโมกลิ้งอ๋ออันนี้ผิดปกติแน่นอนต้องรีบลงแล้วแต่ว่าเอา ขาตายนะครับ ลงจากบันไดเลื่อนไม่ได้ ผมเห็นต่างชาติบ่นอยู่ในรีวิวเหมือนกันนะครับว่าเกมนี้มันเสียเวลามากเพราะว่าเราต้องติดอยู่ในบันไดเลื่อนทั้งๆที่เห็นสิ่งผิดปกติแล้วก็ลงไปไม่ได้ คือเข้าใจอารมณ์คนที่แบบว่าเล่นไม่ผ่านสักทีแล้วเล่นจนหัวร้อนต้องมาอยู่ฉากเดิมซ้ำๆๆก็เข้าใจได้นะครับ อันนี้ผมรีบลงมาข้างล่าง แล้วกดปุ่ม เอ้า แล้วน้องไปอยู่กับแตงโม <laughs> กดปุ่มสัญญาณฉุกเฉิน กริ๊ง เย้เราอยู่เลขสองแล้ว โอเควิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับไป ไปกันต่อ โอ้ ผมรู้สึกว่ารอบนี้ต้องของจริงแล้วล่ะ ดู วุ๊บ คุณแม่เดี๋ยวก่อน โอ้คุณแม่โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้ตูดแน่นๆทะลุผ่านกำแพงไป แน่นมากแน่นแบบนี้ผมอยากจะรีบลงไปแล้ว <laughs> โอเคยูเทิร์นให้ไวเลยปึ๊บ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 ไม่อยู่แล้วผมเจอคุณแม่ใหญ่มาก เย้ เลขสามเฮ้ยมันดูฉลุยแบบแปลกๆนะครับผมว่า <laughs> ผมว่ามันต้องมีอันที่แนบเนียน อืมเอาละรอบนี้จ้องดีๆด้านหลังไม่มีอะไร โอเค โถงบันไดดูปกตินะครับเขาคงไม่ได้เล่นมุกเปลี่ยนคันจิหรอกใช่ไหม โอ้ ผมเจอธนูปักอยู่ที่ปกติน่าจะไม่มีอืมเรียกได้ว่าเป็นภาพธนูปักอยู่ที่หัวเข่า <laughs> จริงๆดูใกล้ๆเหมือนก็เนียนอยู่นะครับโอ้ ไอ้น้องอืม เอ้ยน้องเริ่มล่าเริงเนาะ <laughs> เลขสี่ เย้เย้ โอเคไปกันต่อนะครับ ปึ๊บ เริ่มเสียวๆรอบนี้ผมว่ามันดูไม่มีอะไรเลย อย่ารีบร้อน อืม หลอดไฟก็ดูปกตินะครับไม่มีอะไรเลย เอาแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรแปลก อ่ะผมลองไปต่อแล้วกันนะครับ เฮ้ โอ้โน โอ้เริ่มใหม่ เอ๊ะเมื่อกี้ผมพลาดอะไรไป เอาแล้วมันเริ่มเล่นผมแล้วเกมนี้ อืมรอบนี้ เอ่อรอบนี้ผมก็ไม่เจออะไรเหมือนเดิม เฮ้ ไปต่อได้ไหม ไม่ได้เหรอเฮ้ เอาละนรกที่แท้จริงของเกม เอ๊ะ ไอการที่เห็นโถงบันไดขาดแบบนี้นี่มันปกติไหม <laughs> อืมอย่างอื่นมันก็ดูปกตินะครับแต่ผมว่าบันไดตรงนั้นมันขาด <laughs> โอเคผมจะลองยูเทิร์นกลับไปแล้วตอบว่ามีสิ่งผิดปกติน่าจะได้นะ เย้อุ้ยถูกด้วย โอ้แสดงว่ามันไม่ปกติจริงนะครับมันมันไม่ควรขาดใช่ไหมอืม รอบนี้ลองดูดีๆนะครับ เฮ้ อ้าวผมเจอตุ๊กตาเฮ้ตุ๊กตาหาย อันนี้ไม่ปกติแน่นอนอะ เย้ หืม อันนั้นคืออะไรครับ อันนี้คือไม่ปกติอย่างแน่นอนนะ รีบยูเทิร์นให้ไวปึ๊บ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  อันนะมีตุ๊กตาบนหัวน้องด้วยนะ <laughs> เย่เอาเราอยู่ตลอดไปเลยตุ๊กตานี้เอ๊ะ เฮ้ เฮ้ไฟดับ อันนี้แหละแปลกผมว่าใช่โว้โว้โว้มืดเลย โอ้โอ หนังผีเฉย วันนี้น่ากลัวอยู่นะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงน่าจะขนลุกอยู่อะ บรรยากาศใช้ได้ ถ้าเติมเสียงหัวเราะผีมาหน่อยคือใช่เลย อุ้ยถ้าตอนเดินลงแล้วป้ายตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นป้ายหลอนๆด้วยนะไอฉากนี้คือหลอนจริง ใช่ไหมครับน้อง ใช่ น่าเสียดายที่ไม่มี ทุกอย่างดูปกตินะครับ โถงบันตะ เอ๊ะ เอ๊ะ รูปนี้มันแปลกหรือเปล่า ปกติมันไม่ใช่รูปแบบนี้ปะ โอเคผมจะยูเทิร์นกลับไปผมเชื่อสัญชาตญาณตัวเองไอ้นี่มันแปลก กดตุ่ม เย้ ห้าแล้วเย้เอาว่ะเอาว่ะมาได้สวย และ นี่ไงรูปปกติมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> เมื่อกี้มันแปลก แต่ว่ารอบนี้ โอ้ พื้นบันไดเลื่อนตรงนั้นมันแตก อุ้ยหกเดี๋ยวนะเดี๋ยว อยู่นิ่งๆสิมือขวาของฉันเอ๊ะ เอ๊ะน้องเป็นอะไรไป อย่าบอกนะว่าฉากจบคือโดนน้องกินผมว่าเริ่มแปลกๆเอาแล้ว เริ่มอยากรู้ว่าฉากจบเป็นยังไงนะครับแต่เราต้องผ่านไปให้ได้ซะก่อน รอบนี้ดู ทุกอย่างดูปกตินะครับเอาละ ผมรู้สึกไม่แน่ใจเลยพอทุกอย่างมันปกตินะ แต่เซนส์ผมบอกว่ามันต้องมีบางอย่างแปลก บางอย่างที่ผมพลาดแล้วมองไม่เห็นเว้ย เชื่อผมมันต้องมีบางอย่างแปลกเว้ยผมจะลงไปกดปุ่ม <laughs> เกมไม่ได้กินผมหรอกอือ <laughs> เชื่อเซนส์ไหมล่ะโน่เริ่มใหม่ ผมเห็นทุกอย่างปกติแต่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแปลก เฮ้ย คุณลุงคนนี้เป็นใครทำไมทำไมมาอยู่ข้างบนนี้ได้ได้เวลาที่ผมจะกดตุ่ม เย่ ผมมาเจอน้องปวดมืออีกรอบหนึ่ง โอเค รอบนี้ผมต้องผ่าน ไป อ่า อันนี้อย่ารีบร้อนอันนี้ดูปกตินะครับไม่มีอะไรแปลก โถงบันได อืม ทางเดินข้างล่างดูปกติดีไหมอ่ะ อืมอิฐตรงนี้มัน มันเรียงกันผิดทางหรือเปล่า ผมว่ามันแปลกๆนะ <laughs> ไม่รู้นับไหมเอาเป็นว่า ยูเทิร์น นะครับ จังหวะนี้ไม่น่าใช่ น้องครับพี่ว่ามันแปลก เฮ้ย เจ็ดแล้ว รอบสุดท้าย น้องจะไม่กินพี่ใช่ไหม ไป อ่า นั่นนะ อยู่ๆก็เอาภาพเคลื่อนไหวมาแปะ <laughs> อันนี้ป้ายแปลกแน่นอนนะ เฮ้ย แล้วแบบนี้ผมจะผ่านเลยหรือเปล่า ผมรู้สึกเกมมันดูแห้งๆไปนะครับ ถ้าเทียบกับทางออกหมายเลขแปด อันนี้ดูผมผ่านเร็วมากแล้วก็ยังไม่ค่อยเจออะไรเลยฮะ เย้ ผ่านแล้วเหรอ ยินดีด้วย ได้โปรดขึ้นบันไดเลื่อนและออกไปข้างนอก Goodbye แค่ แค่นี้จริงเหรอ มันไม่ ไม่มีน้องมางาบผมเลยครับ เอ๊ะ ผมรู้สึก เฮ้ย <laughs> ตกใจน้องมาโบกมือ โบกมือเฉยนะ จริงนะ เอ๊ะ โอ้ และแค่นี้จริงครับ ผมก็นึกว่าน้องจะกระโดดขึ้นมางาบเรา หลังจากเล่นจบผมเข้าเกมมาอีกรอบ ผมเจออะไรแปลกๆ ในเกมที่สอง ถ้าหากคุณขึ้นบันไดแล้วไม่เจออะไรแปลก คุณสามารถกดปุ่ม H เพื่อสคิปบันไดเลื่อนได้ โอเค ไหนลองดูสิ กด H อ้าว มันไม่เห็นสคิปเลย มัน มันหลอกผมนี่นา เอ๊ะ ผม อ่า สุดท้ายก็ต้องมารอบันไดเลื่อนลากงอกเหมือนเดิม เฮ้ย อะไร วูบ คืออะไรก่อน เดี๋ยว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  วู้วู้ เฮ้ อ๋อ นี่คือปุ่มสคิปบันไดเลื่อนที่คุณว่าเหรอ <laughs> คือเด้งออกเกมมาเลย เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Escalator บันไดเลื่อนอาถรรพ์ โดยรวมผมรู้สึกว่าเกมนี้มันแห้งๆ ถ้าเทียบกับทางออกหมายเลขแปดนะครับ เกมมันดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ คงจะน่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้ถ้าหากในเกมมันมีสิ่งผิดปกติ หรือว่ามีอีเวนต์หลอนๆเยอะๆ ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ตาม ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ